เมื่อตู้ เอ ที เอ็ม มีชีวิตอย่างมาดูโรถูกถอดปลั๊ก ความเสียหายหลังบ้านของเตหะรานก็หนักหน่วง สิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหลังไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่คือหนี้เสียโครงการร้างและเส้นทางเลี่ยงคว่ำบาตรที่พังทลาย แม้ตัวเลขความเสียหายจะไม่ถึงหมื่นล้าน แต่เจ็บจริงทุกดอลลาร์ ปฏิวัติอิหร่านเสรี เขี่ยคาเมเนอีสุกไกล้ร่วง ถอดปลั๊กตู้ เอ ที เอ็ม มาดูโรหนี้หาย อิหร่านหายนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้ร้อนระอุกลางเปลวไฟท่านผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์หนาวเหน็บแอดมินที่ปัจจุบันที่อยู่นี่นะครับก็ยังหนาวเหน็บครับสิบโมงแล้วนะครับยังไม่เห็นเดือนเห็นตะวันหมอกยังลงเต็มเพราะนั้นอากาศหนาวเหน็บประเทศไทยคงไม่ร้อนรุ่มเท่าความรุนแรงความร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นในตะวันออกกลางท่านผู้ชมครับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาการประท้วงในอิหร่านลุกลุกลามนะครับทั่วประเทศท่านผู้ชมครับสถานการณ์มีการจุดไฟเผาสถานที่ราชการนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับการประท้วงในอิหร่านมันยกระดับขึ้นเต็มที่เลยนะครับสุกงอมเต็มที่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นท่ามกลางวิวาทะของผู้นำสูงสุดคาเมเนอีนะครับที่ประกาศตั้งแต่ช่วงกว่าสิบชั่วโมงที่ผ่านมาในเรื่องของการที่จะยังคงสถานะอิหร่านต่อไปและประกาศก้าวเตือนผู้ที่กำลังจะแทรกแซงโดยเฉพาะพูดตรงๆถึงทรัมป์นี่แหละครับว่าให้ไปจัดการบ้านของตัวเองซะดีกว่าขณะที่สถานการณ์ในอิหร่านตอนนี้การประท้วงลุกลามบานปลายทั่วประเทศมีการจุดไฟเผาสถานการณ์ที่อิหร่านนี่แหละครับดูเหมือนว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกับในเรื่องของ สถานการณ์เศรษฐกิจของอิหร่านนี่แหละครับที่มันร้อนรุ่มนะครับพร้อมๆกันทุกอย่างดูเหมือนว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ความรุ่มร้อนทั้งทางเศรษฐกิจและการเดือดร้อนของประชาชนการประท้วงนี่แหละครับมาบรรจบกันพอดีสถานการณ์มันเกิดขึ้นชัดเจนที่สุดตั้งแต่ช่วงปลายปีมาแล้วนะครับและมัน ถูกเติมเชื้อเพลิงด้วยสถานการณ์ปฏิบัติการ Absolute Resolve นะครับที่เวเนซุเอลามันก็เลยทำให้สถานการณ์ของอิหร่านมันได้รับเชื้อไฟอย่างดีมันก็เลยลุกลามบานทะโลในปัจจุบัน ท่านผู้ชมครับเมื่อตู้ เอ ที เอ็ม มีชีวิตอย่างมาดูโรถูกถอดปลั๊กในเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับหนี้หายโครงการกลายเป็นซากและฐานฟอกเงินมันก็ถูกปิดตายผลพวงที่เจ็บปวดที่สุดในปฏิบัติการ Absolute Resolve นี่แหละครับซึ่งสหรัฐเข้าควบคุมเวเนซุเอลาและคุมตัวมาดูโรตั้งแต่วันที่สามมกราคมที่ผ่านมา อาจไม่ใช่ชะตากรรมของอดีตผู้นำเผด็จการเพียงแต่อย่างเดียวแต่มันคือความเสียหายหลังบ้านของเตหะรานนะครับกระเป๋าเงินหลักของอิหร่านที่หนักหน่วงจนเรียกได้ว่าเป็นการล่มละลายทางการทูตใน ทางการทูตทางการทูตในซีกโลกตะวันตกก็ว่าได้ท่านผู้ชมครับ เมื่อตู้ เอ ที เอ็ม มีชีวิตอย่างมาดูโรเนี่ยเลยครับ ถูกถอดปลั๊กกระทันหันท่านผู้ชมครับสิ่งที่มันเหลืออยู่เบื้องหลังมันไม่ใช่ความเงียบจากกระแสที่ถูกถอดปลั๊กแต่มันคือหนี้เสียโครงการโครงสร้างและก็เส้นทางหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรที่มันพังทลายมันซ้ำเติมเศรษฐกิจอิหร่านจนทำให้ประชาชนนี่แหละครับทนไม่ไหวแม้ตัวเลขความเสียหายมันอาจจะไม่ถึงหมื่นล้านนะครับแต่ตัวเลขจริงมันก็เจ็บจริงทุกดอลลาร์ท่านผู้ชมครับแม้ตัวเลขในโซเชียลบางสายบางสำนักนี่แหละครับความเสียหายของอิหร่านในเวเนซุเอลานี่แหละครับมันอาจจะถึงระดับเฉียดหมื่นล้านท่านผู้ชมแต่จากข้อมูลที่ตรวจสอบได้ตัวเลขจริงมันก็อยู่ในระดับหลายพันล้านถึงมันไม่ถึงหมื่นล้านท่านผู้ชมครับแต่มันก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์ถ้าเทียบกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันงานนี้อิหร่านไม่ได้โดนปล้นกลางวันแสกๆเฉยๆท่านผู้ชมแต่โดนลูดทรัพย์แบบเรียบกริบเงียบกริบนะครับไม่มีการขึ้นบัญชีดำไม่มีข่าวใหญ่มีแค่การเปลี่ยนรัฐบาลนี่ก็กลายเป็นอากาศธาตุหนี้ศูนย์กรณีเวเนซุเอลานี่นะครับอาจไม่ใหญ่เท่าซีเรียเพราะว่าซีเรียนี่แหละครับอิหร่านสูญเสียเงินไปราวๆ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐตลอดช่วงเวลาการทำงานจนจบงานนี่แหละครับแต่มันก็สะท้อนปัญหาเดียวกันชัดเจนท่านผู้ชมครับยุทธยุทธศาสตร์ที่ทุนเงินเลี้ยงระบบนี่แหละครับมีอายุการใช้งานจำกัดเมื่อระบบมันล่มท่านผู้ชมพันธมิตรก็หายงบดุลของเตหะรานตอนนี้ติดลบตัวแดงเถือกเข้มขึ้นอีกหนึ่งบรรทัดจับตาต่อไปนะครับว่ารัฐบาลใหม่กาลาคัตนี่แหละครับจะขุดเอกสารเส้นทางการเงินอิหร่านขึ้นมาแฉบนเวทีโลกหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นจริงท่านผู้ชมนั่นอาจไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือการปิดฉากบทบาทของอิหร่านในละตินอเมริกาอย่างเป็นทางการอิหร่านและเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับร่วมมือกันอย่างเป็นระบบทั้งที่สองประเทศเนี่ยนะครับถูกคว่ำบาตรแต่ยังสามารถหาเงินได้นั่นก็คือการค้าขายผ่านกองเรือเงากองเรือบรรทุกน้ำมันนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรโดยลูกค้ารายใหญ่มันกลายเป็นประเทศจีนและตอนนี้ก็เป็นประเทศจีนนี่แหละครับอาจจะต้องเจ็บทุกดอลลาร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อไป ในขณะเดียวกันสถานการณ์ในอิหร่านก็เดือดปุดๆเสียหายนะเสี่ยงหายนะไม่แพ้กันท่านผู้ชมการประท้วงเกิดขึ้นทั่วประเทศขยายออกมาเป็นวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนั่นแหละครับตลอดช่วงนะครับ ตลอดเหตุการณ์ในช่วงสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นเลยครับเมืองเหลืองแห่งนี้ดูเหมือนว่ามันเต็มไปด้วยเงินเฟ้อจนขายของที่มีราคาแพงไม่ได้เหตุการณ์มันปะทุตั้งแต่ช่วงปลายปีท่านผู้ชม ยี่สิบแปด ธันวาคม หลังจากที่ตลาดกลางสินค้าแห่งหนึ่งมันอยู่กลางเมืองหลวงนี่แหละครับราคาสินค้าที่มันพุ่งสูงขึ้นจากอัตราเงินเฟ้อนี่แหละครับทำให้สินค้ามันราคาแพงสินค้าราคาแพงมันก็ขายไม่ได้ขายไม่ได้นะครับพ่อค้าที่อยู่ในตลาดกลางเมืองกลางกรุงเตหะรานแห่งนี้ก็รวมตัวกันประท้วงและสุดท้ายนี่แหละครับเรื่องเศรษฐกิจมันก็ขยายวงขยายเป็นร้อยๆเมืองในปัจจุบันสถานการณ์มันเกินจะควบคุมท่านผู้ชมครับอิหร่านกำลังเดือดขั้นสุดเมื่อการประท้วงต่อต้านรัฐบาลลุกลามไปทั่วประเทศในจังหวัดที่ถนนนี่แหละครับเต็มไปด้วยเสียงประชาชนผู้นำสูงสุดคาเมเนอีก็พูดแรงๆตรงๆใส่โดนัลด์ทรัมป์นะครับว่าจะต้องล้มล้างไม่ต่างจากทรราชในประวัติศาสตร์ที่จบไม่สวยคาเมเนอีชี้ว่าผู้นำที่หลงอำนาจสุดท้ายจะไม่มีใครหนีชะตากรรมนี่คือคำพูดของคาเมเนอีดูเหมือนว่าคำพูดของเขาเนี่ยแหละครับมันจะย้อนแย้งเข้าหาตัวเองหรือเปล่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่ถูกยกระดับขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมครับตามรายงานของสื่ออย่างเทเลกราฟนี่แหละครับแหล่งข่าวระดับสูงของอิหร่านระบุนะครับว่าอาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้สั่งให้กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี นี่แหละครับเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดซึ่งสูงกว่าระดับความพร้อมที่ใช้ในความขัดแย้งเดือนมิถุนายนกับอิสราเอลแหล่งข่าวอ้างว่านะครับหน่วยอาวุธและก็บังเกอร์ที่แข็งแกร่งถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่นะครับโดยคาเมเนอีพึ่งพากองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามนี่นะครับในการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยส่วนตัวท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับความภักดีในที่อื่นๆที่มันดูเหมือนตอนนี้มันเริ่มจะไม่ค่อยภักดีเลยครับท่านผู้ชมมีรายงานจากผู้บัญชาการระดับสูงนี่เลยครับอาจกำลังจะโจมตีอิสราเอลเพื่ออาจจะทำให้เกิดแรงร่วมใจกันในการปกป้องประเทศนี่แหละครับท่ามกลางข่าวการโจมตีจากอิสราเอลที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกันขณะที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษเดลต้าฟอร์สหน่วยที่หิ้วปีกมาดูโรตอนนี้ได้รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งตามชายแดนด้านซีเรียท่านผู้ชมครับขณะที่เครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศนี่แหละครับต่างทยอยเข้าประจำการตามสนามบินต่างๆในตะวันออกกลางเตรียมพร้อมการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งจากอิสราเอลและอเมริกา ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาการสื่อสารอินเทอร์เน็ตทุกอย่างถูกตัดช่องโทรทัศน์จอดำนะครับดับมาแล้ว สิบหก ชั่วโมงท่านผู้ชมตัดขาดร้อยเมืองจากโลกภายนอกตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตมันทะลุ สี่สิบห้า ศพไปแล้วนะครับกลายเป็นสัญญาณเตือนความเงียบคือสัญญาณล่วงหน้าของการกวาดล้างครั้งใหญ่เมื่อหลักฐานถูกกลบกระสุนจริงมันก็จะทำงานท่านผู้ชมสถานการณ์ในอิหร่านขณะนี้มันเปรียบเสมือนภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิดในห้องมืดท่านผู้ชมครับภายหลังที่คาเมเนอีเนี่ยครับออกมาท้าทายโดนัลด์ทรัมป์อย่างรุนแรงผ่านโทรทัศน์ซึ่งก็เป็นช่องทางเดียวในการสื่อสารที่มีอยู่ท่ามกลางรายงานการตัดอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศนี่แหละครับภายหลังคาเมเนอีออกรายการโทรทัศน์นี่แหละครับจอโทรทัศน์ทั่วประเทศก็ดับลงนับเป็นเวลาปัจจุบันนี่แหละครับมันลากยาวเกิน สิบหก ชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมครับเน็ตบล็อกนะครับรายงานว่าการตัดอินเทอร์เน็ตครั้งนี้รุนแรงที่สุดตั้งแต่ปี สอง พันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อประชากร แปดสิบห้า ล้านคน จุดประสงค์เดียวในการตัดอินเทอร์เน็ตทำให้จอดำเนี่ยครับคือการทำลายความสามารถในการประสานงานของม็อบนะครับในร้อยเมืองที่น่ากลัวที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้คลิปวิดีโอการสังหารหมู่ถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นนี่แหละครับหลุดลอดออกถึงมือสื่อต่างชาตินั่นจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญความชอบธรรมของทรัมป์นี่แหละครับที่จะเข้ามาแทรกแซงเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตท่านผู้ชมครับม็อบก็จะไม่รู้ว่าถนนเส้นไหนปลอดภัยหรือว่าจุดไหนมีกองกำลังเสริม ไอ อาร์ จี ซี นะครับรัฐบาลกำลังใช้ความเงียบเป็นอาวุธในการแยกปลาออกจากน้ำเพื่อจัดการทีละกลุ่มขณะที่ทรัมป์ก็ประกาศนะครับว่า Lock and Load ท่านผู้ชมครับ Lock and Load หากมีการสังหารหมู่อิหร่านก็จะสวนกลับด้วยการลากเส้นแดงซึ่งตอนนี้ดูเหมือนทรัมป์นั่นแหละครับเตรียมปฏิบัติการแล้วท่านผู้ชม นี่คือหลังบ้านนะครับการตัดเน็ตจึงเป็นการปิดกั้นไม่ให้ทรัมป์นี่แหละครับมีข้อมูลเพื่อสร้างความชอบธรรมในการอ้างว่าเห็นเหตุการณ์การสังหารหมู่ผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับคาเมเนอีเดิมพันด้วยความชอบธรรมทั้งหมดเพื่อปิดเกมให้จบก่อนที่สหรัฐนี่แหละครับจะเข้ามาแทรกแซงความเงียบ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมานี่นะครับมันคือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในเวลาปัจจุบันในประวัติศาสตร์อิหร่านสมัยใหม่เพราะเมื่ออินเทอร์เน็ตกลับมานี่แหละครับเราอาจจะได้เห็นภาพความสูญเสียที่โลกไม่อยากยอมรับแต่เมื่ออิหร่านเปิดอีกครั้งนี่แหละครับทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วเกินกว่าที่ภายนอกจะเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ล่าสุดมันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามันมีรายงานออกมาชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมครับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามได้ย้ายผู้นำสูงสุดคาเมเนอีนี่แหละครับไปยังที่หลบซ่อนในทะเลทรายห่างไกลที่เมืองทาบาสนะครับทางตะวันออกของอิหร่านนะครับท่ามกลางการประท้วงที่ทวีความรุนแรงขึ้นทั่วประเทศอาคารที่ทำการรัฐบาลท้องถิ่นในแต่ละเมืองหลายเมืองนั่นเลยครับทางตอนเหนือของอิหร่านถูกไฟไหม้ล้อมกรอบขณะที่การประท้วงต่อต้านรัฐบาลทวีความรุนแรงทั่วอิหร่านเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลอิหร่านอิสลามนะครับเปิดเผยกับหนังสือพิมพ์เตหะรานไทม์นะครับว่าการแทรกแซงใดๆของสหรัฐโดยโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับอาจจุดชนวนสงครามโดยระบุนะครับว่าฐานยิงขีปนาวุธใต้ดินของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามนี่แหละครับอยู่ในสภาวะพร้อมใช้งานเต็มที่แล้วในปัจจุบันและตอนนี้นะครับสถานการณ์มันก็สุกงอมเต็มที่ท่านผู้ชมคาเมเนอีพร้อมจะล่วงล่วงหล่นตามมาดูโรเลยแหละครับการโจมตีทางอากาศจากอเมริกาอิสราเอลมันกำลังจะเกิดขึ้นท่านผู้ชมเร็วๆนี้แหละครับและหรือเหมือนอาจจะทำให้หรืออาจจะเป็นว่าอิหร่านนี่แหละครับอาจจะเปิดปฏิบัติการโจมตีสวนทางทั้งอเมริกาและอิสราเอลก่อน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ